เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoners War Chronicle กันอีกแล้วนะครับ กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับ กับกิจกรรมต่างๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนี่เลยนะครับ รวมพั่วนะครับ หรือว่ากิจกรรมหอยนะครับ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมนี่เลยนะครับ Roulette Arena นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของคำขอกิลนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมทำกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมพลาดนะครับคำขอกิลเนี่ยปกติผมทำวันละ3ใช่ปะแต่จริงๆแล้วมันต้องเบิ้ลนะเว้ยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีเวลาอีก 1 วัน 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อจะทำการทำในส่วนของคำขอกิลเนี่ยให้ครบ 20 ครั้งเว้ยนะครับเพื่อนๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำทันหรือเปล่านะครับ แล้วพลาดอะไรรู้ป่ะพลาดดิวมอน 5 ดาว 1 ตัวเว้ยโอ้โหเสียดายมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดผมทำทันเดี๋ยวผมจะมาบอกในคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับว่าผมทำทันหรือเปล่านะครับ กับเวลา 1 วัน 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆว่าทันหรือไม่ทันเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาเลยนะครับ แล้วก็คนไหนที่คิดว่ายังไม่ได้ทำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยกันนะครับสำหรับกิจกรรมคำขอกิลนะฮะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมหอยเนี่ยที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมมีตั๋วอยู่นะครับหรือว่าพั่วนะครับทั้งหมด 275 อันเลยนะครับ ผมมีเวลาอีก 1 วัน 4 ชั่วโมงเนี่ยที่ผมจะฟาร์ม พั่วทั้งหมดนะครับเพื่อมาทำการสุ่มจินน้ำนะครับให้ได้ทั้งหมดเนี่ยเอาสักแบบ 400-500 เศษนะครับประมาณนั้นนะครับผมอยากจะทำให้ได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับส่วนในส่วนของตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับในส่วนของตู้เหมือนกันนะครับ ตู้ล่มน้ำของเรานะครับ ก็จะทำการรีสลายหายไปแล้วนะครับกับเวลา 1 วันนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้สุ่มนะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมได้มา1ตัวแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ปั้นเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของนี้เนี่ยก็ทำการเปิดไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ออกสักทีนะครับเพราะว่าผมล็อกในส่วนของโจรสลัดน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของล่มน้ำเอาไว้นะครับ ก็ยังไม่ออกเลยนะฮะสองตัวนี้ก็รอต่อไปนะครับโอเคเพื่อนๆเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ แล้วก็ในส่วนของหอคอยนะครับ หอคอยเนี่ยนะครับ มันจะรีแล้วนะครับเพื่อนๆอีกประมาณ 1-2 วันนะครับ ก็เขาจะทำการรีหอคอยแล้วนะครับ หอคอยที่จะรีนะฮะก็คือหอคอยสวรรค์นะครับ ทั้งระดับปกติและระดับยากนะฮะระดับยากผมยังอยู่ที่ 149 อยู่เลยนะครับ จริงๆแล้วผ่านได้แหละนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเล่นมากเท่าที่ควรนะฮะก็ตอนนี้ก็ผ่านไปหมดแล้วแหละผ่านไปหมดแล้วนะครับสำหรับหอธรรมดานะครับ200นะครับ ก็อย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยนะครับ เพราะมันใกล้จะรีแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเติมเกม Summoners War Chronicle นะครับแล้วยังไม่มีร้านเติมเกม ผมขอฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับผมร้านชื่อว่า Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก และมีแพ็ค Summoners War Chronicle ให้เพื่อนๆเลือกเติมตามนี้เลยนะครับอาจจะมีในส่วนของราคาขึ้นและราคาลงตามสัดส่วนของกลไกการตลาดนะครับผมโอเคเพื่อนๆก็อย่าลืมเติมเกม Summoners War Chronicle กับร้าน Stella Gold Plus ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา เปิดในส่วนของหอยให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าผมจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสัก1กระดานก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะล็อกสมคำร่ำลืออย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ3อันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเปิดในส่วนของหอยหน้านี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะกดไปเลยแล้วครับ ปึ้งเข้าให้ครับ อะไรฮะ โอ้โห มาแล้วครับ หินเวปปอนนะครับ ไปครับ โอเคครับ มา2ตัว โอเคครับ มาอีกหนึ่งฮะ โชคดีละ รอบนี้มาแล้ว นี่เลย ไปรัดเลยแล้วกันฮะ ไปครับ มาครับ โอ้โห ไม่มาครับ เอาใกล้ๆก่อนนะ เผื่อเขาอยู่ใกล้ๆเรา แล้วเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า275เนี่ยครับ ผมจะล้างตู้ได้กี่ตู้นะครับ เพราะว่าผมก็ต้องการเศษค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆแล้วอะนะครับ เรามาดูกันเลยว่าเราจะได้ในส่วนของดินน้ำก่อนที่จะล้างกระดานหรือเปล่านะฮะ ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ว่าขอให้ได้เศษสักเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมอยากจะทำในส่วนของจินน้ำให้อเวกเต็มแล้วก็ skill เต็มทั้ง2ตัวเลยนะฮะทั้งจินไฟและจินน้ำนะครับ ไปครับล้างตู้หรือไม่นะครับ ไปดูกันเลยละกัน น่าจะล้างนะฮะ <laughs> น่าจะล้างแล้วก็น่าจะล็อกแล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้โห เหลืออีก2อัน เหลืออีก3อันนะครับ มา โอ้โห มา ยังไง ยังไงครับ เอาไหนดีครับ บนล่าง ผมเอาบนแล้วกันนะครับ ไป ฮึบเฮ้ยเชื่อโอเคครับ ผมสวยงามอย่างน้อยก็ประหยัดไป1อันนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เราทำการเปิดมาได้แล้วนะฮะ ก็คือทั้งหมดเลยเกือบล้างตู้นะครับ เหลืออีกอันนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังดีกว่าเปิดไปครบทั้งตู้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราทำการกดรีไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมขอเปิดอีกหนึ่งกระดานแล้วกันนะครับ ว่าเราจะได้เลยหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้มันมาตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย ฮึบ ฮึบ เปิดไปครับ เอาแบบบนล่างซ้ายขวาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตีวงล้อมเข้าไปก่อน หลักๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดในส่วนของตู้กินน้ำนะครับ ก็มีโอกาสได้ตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมหอยมาเนาะ ก็ค่อนข้างจะคุ้มมากกว่านะครับ โดยที่เราไม่เสียอะไรเลยนอกจากการฟาร์มนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมนี้กันด้วยนะฮะ ไปครับ โอ้โห เงียบเลยฮะรอบนี้ต้องมาแล้วล่ะ เอาละครับ มาแล้วครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวมาแล้วครับ มาแล้วต้องอยู่ใกล้ๆกันแล้วแหละนะฮะ โอ้โห อีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับ เศษเริ่มมา เศษเริ่มออกครับ มาเศษ3แล้ว เศษ3นี่คือโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเก็บจริงๆแล้วอ่ะ กระดานหนึ่งอ่ะเราควรจะเก็บเศษ3แล้วก็อีก20เศษนะครับ มันถึงจะคุ้มนะสำหรับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค ได้อันนี้ก็ยังดีนะครับลมหายใจ โอเค ล้างหรือไม่ ล้างหรือไม่ ขอให้ไม่ล้างนะครับพอแล้วเอาตรงนี้แหละตัวนี้แหละ โอ้โหใกล้ๆนี่แน่เลย อยู่ติดกันแน่เลย เฮ้ยเจอ อ่ะมาลุ้นครับล่างหรือบนนะครับคราวนี้ <laughs> อ่ะเมื่อกี้บนใช่ไหม ผมขอกดที่ล่างก่อนแล้วกัน เฮ้ย ล้างตู้ไปเลยนะครับโอ้โห200กว่าเศษนะครับตอนนี้ผมเหลือ40กว่าแล้วนะครับผมเหลือ40กว่าแล้วนะครับโอ้โหหมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครจินน้ำแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ผมมีกี่เศษแล้ว นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีจินน้ำอยู่ทั้งหมด ประมาณ69นะครับ69เศษใช่ไหมแล้วก็บวกตรงนี้อีกนะครับอีก90เศษนะครับแล้วก็บวกตรงนี้อีกนะครับ อีก49เศษนะครับก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาบวกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขนะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับอ่ะเมื่อกี้มี49ใช่ไหมครับ49บวกกับอีก90นะครับแล้วก็บวกกับอีก69เป็น208เศษนะครับเราต้องเปิดจินน้ำทั้งหมดให้ได้400นะครับซึ่งผมมีแค่200เองนะครับก็ถือว่ากิจกรรมนี้ผมได้แค่นี้นะครับเพราะว่าฟาร์มของค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะฮะก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เราจะได้ในส่วนของการเปิดอีกสักประมาณตู้2ตู้นั่นแหละนะครับก็จะได้ประมาณสัก240กว่าๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ปั้นตัวละครจินน้ำและจินไฟนะครับก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมนี้ด้วยเพื่อทำการปลุกพลังให้เต็มแม็กไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับจินน้ำเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ต้องเต็มก็ได้นะเอาให้ปลุก10ขึ้นไป11 12ก็ได้นะครับแต่ว่าจินไฟก็เอาให้แม็กไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ ตัวละคร2ตัวนี้นะฮะโอเคเพื่อนๆผมก็มารีวิวกิจกรรมใหม่ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็คเนี่ยก็จะหมดไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะเป็นในส่วนของแพ็คต่างๆที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับอย่างพวกนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับใครอยากเติมก็เติมแต่ว่า ไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันแพงเกินไปนะครับแล้วก็ได้พวกน้อยนะครับโอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับเกม Summoners War Chronicle นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสจ้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับบ๊ายบาย